วันอังคารที่ 19 พฤษภาคม 2563 เวลา 10 นาฬิกา นายมนัส สุดพวง ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำครั้งที่ 20 ปี 2563 ในรูปแบบการประชุมทางไกลผ่านระบบเครือข่ายวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ รับสัญญาณจากห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะชั้น 3 อาคาร 99 ปีหม่อมหลวงชูชาติ กำภู กรมชลประทาน โดยมีนายทวีศักดิ์ ธนเดโชพล รองอธิบดีฝ่ายบำรุงรักษากรมชลประทานเป็นประธาน สำหรับสถานการณ์น้ำในพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ 13 อยู่ในเกณฑ์ปกติ ทั้งนี้รองอธิบดีกรมชลประทานได้เน้นย้ำให้ทุกสำนักงานกำจัดผักตบชวาและวัชพืชอย่างต่อเนื่อง ตามข้อสั่งการของรองนายกรัฐมนตรี และนโยบายของกรมชลประทาน ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันพุธที่ 20 พฤษภาคม 2563 เวลา 10 นาฬิกา พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี เป็นประธานการประชุมติดตามการแก้ไขปัญหาผักตบชวาและวัชพืช และตรวจเยี่ยมการทำงาน เพื่อเตรียมรับน้ำหลากในฤดูฝนปี 2563 โดยมีดร.ทองเปลว กองจันทร์ อธิบดีกรมชลประทาน พร้อมด้วยดร.ทวีศักดิ์ ธนเดโชพล รองอธิบดีกรมชลประทาน นายสัญญา แสงพุ่มพงษ์ ผู้ทรงคุณวุฒิด้านวิศวกรรมชลประทาน ด้านบำรุงรักษา นายวรวิทย์ บุญญเนตร ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 11 นายมนัส สุดพวง ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 นายสุพิษ พิทักษ์ธรรม ผู้อำนวยการสำนักเครื่องจักรกล คณะผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมโรงเรียนวัดทรงคนอง ตำบลทรงคนอง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม จากนั้นรองนายกรัฐมนตรีและคณะเดินเยี่ยมชมสินค้าโอท็อปของชุมชนในพื้นที่ และตรวจเยี่ยมการทำงานของเจ้าหน้าที่ในการกำจัดผักตบชวาและวัชพืช บริเวณสะพานวัดทรงคนอง ในส่วนของกรมชลประทานได้นำรถแบ็คโฮบูมยาวลงโป๊ะจำนวน 1 ลำ เข้ากำจัดผักตบชวาและวัชพืชในแม่น้ำท่าจีนร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและประชาชน โดยได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภาคม 2563 ที่ผ่านมา ทั้งนี้กรมชลประทานมีแผนการดำเนินการกำจัดผักตบชวาและวัชพืช เพื่อเตรียมการรับน้ำหลากในฤดูฝนปี 2563 ตามแม่น้ำสายหลักและสายรองลุ่มน้ำเจ้าพระยา ได้แก่ แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำน้อย แม่น้ำท่าจีน และแม่น้ำป่าสัก รวมทั้งสิ้น 16 จุด โดยกำหนดเป้าหมายในการกำจัดประมาณ 77,400 ตัน ปัจจุบันได้ดำเนินการไปแล้วประมาณ 53,973 ตัน ส่วนในพื้นที่อื่นๆทั่วประเทศได้กำหนดเป้าหมายในการกำจัดผักตบชวาและวัชพืชทางน้ำไว้ประมาณ 2,585,141 ตัน วันพฤหัสบดีที่ 21 พฤษภาคม 2563 เวลา 10 นาฬิกา นายมนัส สุดพวง ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมแถลงข่าวเรื่องปิดจ๊อบส่งน้ำฤดูแล้ง เดินหน้ารับมือฤดูฝนปี 2563 ในรูปแบบการประชุมทางไกลผ่านระบบเครือข่ายวิดีโอคอนเฟอเรนซ์รับสัญญาณจากห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะชั้น 3 อาคาร 99 ปีหม่อมหลวงชูชาติกำภูกรมชลประทาน โดยมีนายทองเปลวกองจันทร์อธิบดีกรมชลประทาน เป็นประธานในการแถลงข่าว โดยมีการประกาศเข้าสู่ฤดูฝนปี 2563 โดยนาวาอากาศเอกสมศักดิ์ขาวสุวรรณ อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา จากนั้นอธิบดีกรมชลประทานได้แถลงสรุปผลการบริหารจัดการน้ำฤดูแล้ง ปี 62 และปี 63 และกำหนดแนวทางการบริหารจัดการน้ำในฤดูฝนปี 2563 ตลอดจนการเตรียมความพร้อมให้ความช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบ ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและเผยแพร่ประชาชนได้รับทราบถึงข้อมูลสถานการณ์น้ำ ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันศุกร์ที่ 22 พฤษภาคม 2563 เวลา 9:30 น.นายมนัส สุดพวง ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการน้ำคลองจระเข้3,000 ซึ่งในที่ประชุมผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 ได้มอบหมายให้แต่ละโครงการที่เกี่ยวข้อง เป็นผู้รับผิดชอบในการดำเนินการปรับปรุงคลองดังกล่าว เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผันน้ำจากลุ่มน้ำแม่กลอง ผ่านคลองจระเข้3,000 และคลองพญาบันลือ ไปสนับสนุนปริมาณน้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยา ในช่วงฤดูแล้งอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุด ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี